ในการ ปิด ยอดของร้านค้า ในการปิดยอดของร้านค้านะคะ เราก็เข้าไปที่จุดสามจุดเช่นเคย แล้วก็เข้าไปคำว่าลิ้นชักเก็บเงิน ลิ้นชักเก็บเงินอันนี้คือเป็นยอดของลิ้นชักเก็บเงินที่อยู่ใต้เครื่องนี้
ครับ
ตอนนี้ค่ะ ยอดลิ้นชักเก็บเงินก็คือจะเป็นจำนวนที่คงมีในลิ้นชักก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท อ่า เราสามารถกดปิดลิ้นชักเก็บเงิน อ่า กดพิมพ์ออกมาได้เลย แล้วก็นับเงินในลิ้นชักเก็บเงินออกมา เนี่ยค่ะ จางมากเลยครับ อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเงินในรอบลิ้นชักอะค่ะ ลิ้นชัก อ่า ตรงลิ้นชักเก็บเงินเนี่ย มันโอเวอร์หรืออะไรอะคุณต้องกลับไปดูว่าเงินในบิลไหนอะที่คุณไม่ได้คีย์
อืม
คุณไม่ได้คีย์หรือว่ายอดเงินเนี้ยมันเกินมาจากทางไหน ถ้าสมมุติว่ายอดเงินขาด ก็แสดงว่าอาจจะมีบิลไหนที่ คุณ ไม่ได้กดเป็นโอนเงิน หรือว่า กดเป็นชำระในส่วนของอื่นๆ อย่างเช่นเขาจ่ายคนละครึ่ง แต่หนูไปกดเป็นเงินสด มันก็สามารถยอดเกินได้
พลิกกันได้
ใช่ ค่ะ